ชุด Power Grip นะครับผม เป็นชุดสายพาน Timing นะครับของยี่ห้อ Gates ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ของเยอรมันนะครับ ในเซตนะครับก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้นะครับ เป็นตัว งาน โอ อี เอ็ม นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดของ Triton นะครับ เครื่อง สี่ ดี ห้าหก เรามาดูกันนะครับว่า ในชุดเนี่ยเราจะได้รับอะไรบ้างนะครับ อ่า ภายในชุดนะครับ เราก็ จะมี สายพานสองเส้นนะครับ พร้อมกับลูกรอกอีกสี่รายการนะครับผม อ่า ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สอง ตัวที่สาม แล้วก็ตัวที่สี่นะครับ ในเซตนี้ มีสินค้าทั้งหมด หกรายการนะครับผม สายพานสอง แล้วก็ลูกรอกสี่ ไม่รวมตัวดันนะครับ ถ้ารับตัวดันเนี่ยก็จะเป็นอีก อีกเซตหนึ่ง ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ สำหรับตัวชุดสายพาน Timing นะครับ ยี่ห้ออื่น ทางเราก็มีจัดจำหน่ายนะครับผม ตัวนี้เนี่ยก็ใช้กับตัว Triton นะครับ ตัว ซี ดี ห้าหก สิบหก สิบหก วี ครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ก็สำหรับใครที่สนใจก็สอบถามเข้ามาทางร้าน เคลอบ อะไหล่รถยนต์ของเราได้นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย ก็ขอบคุณที่รับชมรีวิวของเรา สวัสดีครับ